ดูเกมกันครับเป็นฝั่งของ ลำพูนวอริเออร์นะครับเป็นฝ่ายรุกเริ่มเล่นครับชุดสีขาวล้วนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับเจ้าถิ่นสรวิทย์เปิดโค้งมาได้โคกหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหมิโลบัก หกนาทีแรกครับเมืองทองนำไปแล้ว
ฝั่งขวาก่อนที่จะดึงจังหวะรอให้เพื่อนเนี่ยคอยไปประจำตำแหน่งอยู่แล้วครอสมาตรงนี้ครับที่เช็คล้ำหน้า
สตราวนี่ขึ้นมาแล้วนะครับทางซ้ายกรวิทย์ให้มาที่สตราวสตราวบอลแรกมองมองลวินก็ตามมาเอ้าโอ้โหสตราวร่วงลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับเดี๋ยวค่อยตรวจกันบ้านกันครับ
โอ้บอลให้ทะลุช่องมาแล้วเติมขึ้นมาตรงนี้สวยเลยจริงๆเนี่ยจังหวะเกี่ยวบอลแล้วเหมือนเท้าของหมอมองลวินเลยสันนิษฐานว่าอาจจะเห็น อ่าดูเสร็จแล้วครับ ชี้ครับ จุดโทษของเมืองทองครับครึ่งซีซั่นแรกเนี่ยเมืองทองก็ได้ประตูจากจุดโทษนะครับ
ดูครับสรวิทย์ วิ่งเข้ามายิงลูกนี้กลางประตูเลยครับ สองศูนย์ ครับนาที ยี่สิบสอง โดยจุดโทษของสรวิทย์ครับ
ก็ถือว่าตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดนะครับของสรวิทย์นะครับ เลือกพุ่งไปทางขวากาโต้กลับไปเลยครับเมืองทองแทงทะลุช่องมาเอาเลยครับได้ หลุดมาตรงนี้ครับโลบักพลิกหนีมาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหสองแตกครับโอ้โห สามศูนย์เลยครับเมืองทอง โอ้โหเอมิโรบักครับ โอ้ดูอีกครั้งนึงครับจังหวะให้ตามช่องมาตอนแรกนี่กีเก้เนี่ยมีดึงทำลายจังหวะนิดนึงนะดูว่าจังหวะพลิกหนีมาสวยเลยแล้วยิงด้วยซ้ายตรงนี้ครับบอลมันตกนะครับโอ้โห เปิดมาลูกนี้ก็เก็บไม่ได้ครับ
บอลทุ่มของลำพูนครับ ดูฟาบินโยได้ลุยมาโยกเข้าซ้ายยิง โอกาสได้ยิงสองทีหลุดกรอบหมดเลยครับสองหนของฟาบินโย
เราเล่นมาแล้วนะเมืองทองอ่ะ
เล่นเร็วเอมิโลบักหักกลับมา ได้ซัดด้วยซ้ายครับติดบล็อก อีกทีติดด้วยขวาครับ สี่ศูนย์ ครับข้าคณะคำยกครับ โอ้โหวันนี้โลบักนี่ต้องบอกว่า มีส่วนในครับทุกพื้นที่ของการได้
ในไทยลีกซีซั่นนี้ด้วยนะครับ เนี่ยจากตรงนี้ครับที่กระชากหนีหม่อมมองลวินมาดื้อๆเลยนะครับแล้วหักมาให้กับข้านะจังหวะแรกยิงไป ติดทศพลก่อนแต่มี
ขวา ดูฟาบินโยมีเวลาแล้วครับได้เปิดเสาแรกและไขว้มาไม่ได้ครับเจฟเฟอร์สันยิงซ้ำอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วมีตัวเปลี่ยนทางเอาเสาตัวซ้ำเจฟเฟอร์สันติดเซฟอีกโอ้โห ไม่ได้ครับ โอกาสตีไข่แตกเอาอีกชุดหนึ่งครับออสมานพลิกมา มองมองลวินครับ มาขวา ให้ตะวันได้ใช้ความเร็วครับเปิดมาเสาไกลมีวิทยาตบกลับมาลูกนี้โล่งๆเอาบอลคุกคลิกแล้วข้ามมายัง แต่ต้องต้องเช็คครับผู้สินไปมองผู้ช่วยเดี๋ยวดูเวียแต่ด้วยความที่บ้านเราไม่มี goal line นะครับ
ใช่
แล้วภาพมันก็อาจจะไม่ได้ชัดมากแบบที่เรา ดูในฟุตบอลต่างประเทศคือไอ้ตรงบอลก่อนจะลอยขึ้นมาหาพีรพงษ์ที่โดนเขาโดนร่างกายเขาบังบอลอยู่เนี่ยตรงเนี้ยครับ
ใช่ครับ มันก็เห็นไม่ชัด
ครับเขาว่าตาม วี อาร์ นะครับวิ่งตีวงมาแล้วเปิดโด่งๆมาบอลเอาฟาบินโยอีกทีหนึ่งเอาจอจอได้เอาจนได้ครับมาลำพูนหนึ่งสี่ครับไล่มาแล้วจากฟาบินโย
มาเก็บได้ทางซ้ายครับโดยวิทยาแล้วครอสมาตรงนี้เลยครับแล้วปั๊มกันไปเนี่ยพักบอลได้จังหวะได้ติดเซฟแล้วมันตก
โอ้ไปจะยกหนีเอมิลโลบักนะครับแล้วโลบักโฉบได้โลบักตัดในเข้ามาโลบักก้มหน้าซัดลูกนี้โอ้โหวันนี้วันของเขาจริงครับ โอ้โหโลบักวันนี้นี่ ได้ควบหนึ่งหนึ่ง
ไปฉกบอลมาจากสุริยาได้นะครับได้โอกาสลากจี้มาแตะหนีทศพลแล้วเนี่ยโอ้โหพลิก
มองมองลวิน เปิดใส่ทีนึงครับได้โขกลูกนี้เอ้าบอลชนคานครับจังหวะโขกของตะวัน โอ้โห เกือบ สองห้า ครับ ตรงใส่ครับบาติสต้าโขกโชกมาแล้วได้ยิงเอาบอลเลยไปกักกันเอาโอ้โหลูกนี้จุดโทษครับโอ้โห ปิดโย
โอ้ต่างฝ่ายต่างก็จะขอ
ดูครับฟาบินโยวิ่งออกมายิงโอ้โหลูกนี้โด่งหลุดครับ มาแล้วคนล่างจอ บาติสต้านี่ ไม่รู้เห็นฟาบินโยไหมมุมนี้ ไม่เห็น
ไม่เห็น
แล้วก็จบเกมครับ